ขออำนาจพระพุทธ พระธรรมะ และพระสงฆ์ จงบันดาลให้องค์ พระปริตรที่จะทำการประกาศถ้อยคำ มีอานุภาพป้องกัน กระแสแห่ง อกุศล วิบากกลที่ทำนั้น ให้ข้าพระเจ้าพลัน ได้รับความ เดือดร้อนใน เวลานี้และจง เปิดทางส่งวิบากให้ นำผลมาแก้ไข ให้พ้นจาก ภัยทั้งปวง ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลก มีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการนาวาวังทอง ภาคเช้า จะออกอากาศเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่สถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติและ จริยธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ มีพ่อครูวันลบนามวงพรหมเป็นผู้อำนวยการ อาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานีและอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์ เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำ ทุกวัน ศุกร์เสาร์และอาทิตย์ วันนี้ ก็เหมือนเดิมมาบันทึกเสียงล่วงหน้ามา จากวัดพระธาตุดอยสุเทพ เยอรมัน ผ่านทาง เฟซบุ๊ก live สวัยเทพบุญ live อยู่ใน ขณะนี้ ซึ่ง ตอนนี้ บรรยากาศ ที่เยอรมันที่วัดพระธาตุดอยสุเทพฮิวชินบัก เขตฮิวชินบักเมืองซีเกนนี่ ผู้ท้องฟ้าแจ่มใส มีเมฆ บางก้อนลอยมา <laughs> ซึ่งพยากรณ์อากาศบอกว่า นู่น ทุ่ม ทุ่มถึงสองทุ่มนั่นจะมีฝนตก แต่ตอนนี้บรรยากาศยังแจ่มใส อุณหภูมิต่ำ มีความหนาวเย็นอยู่มาก วันนี้สูงสุดแค่สิบเจ็ด สิบเจ็ดองศาที่ผ่านมาแล้วในตอนกลางวัน แล้วก็ต่ำสุดสี่องศาในในคืนนี้ ดังนั้นก็ ช่วงปัจจุบันขณะ ที่กำลังพูดอยู่นี่ก็แปดองศา แต่ว่าในห้องนี้มัน ดูหนาวก็เพราะว่ามันไม่มีไฮซุงอย่างที่เคยบอก ไฮซุงหรือเครื่องทำความร้อนนะ เนื่องจากว่าเป็นห้องเก็บของ แต่มาทำเป็นห้อง บันทึกเสียง ห้องจัดรายการธรรมะ สาเหตุที่ต้องมาทำที่นี่ก็เพราะว่า มันใกล้กับ อินเทอร์เน็ต เนื่องจากมันอยู่ข้างบนนี้ มันอยู่ข้างบนห้องข้างบนนี่ แล้วก็ถ้าเราไปทำอีกห้องหนึ่งหรือไกลออกไปเนี่ยมันก็ไม่เสถียร ถึงกระนั้นก็ยังมี เสียง ขาดอยู่บ้าง ถ้าจะให้ดีต้องขึ้นไปทำที่ห้องสำนักงาน ข้างบนนี้เป็น สำนักงานของ ทางวัด สำนักงานทางวัด แต่มันไม่สะดวกนี่ละเพราะว่าไฟไม่สะดวก แสงสว่างไม่มีเปิดหน้าต่างก็เปิดก็ไม่สว่าง มันอยู่มุมอับ และอย่างโต๊ะ ที่จะตั้งอุปกรณ์นี่ ก็ไม่มี ลำบากมันเป็นห้องสำนักงานเขามันก็เราไม่อยากจะไปยุ่งด้วย เอาตอนนี้ก็ ในเมืองไทยมันก็ดึกจะจะห้าทุ่ม <laughs> จะห้าทุ่ม เอฟ ซี ทั้งหลายก็คงเข้าหลับเข้านอนกัน เข้าหลับเข้านอนกันหมดแล้วไม่เป็นไร ประมาณ สามสิบนาทียี่สิบห้านาทีเอาพูดคนเดียว <laughs> พูดคนเดียวก็ได้ <laughs> เออนะ <coughs> ปกติก็พูดคนเดียวมาอยู่นานนะ <laughs> อันดับแรกก็จะได้ขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานวันวิสาขบูชาของวัดพระธาตุดอยสุเทพทั้งสองแห่ง คือที่ เยอรมนีแห่งนี้แล้วก็ที่เมืองไทยด้วย ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ ตอนนี้ ก็ใกล้นะ ใกล้มาแล้ววันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดเนี่ยสองวัน ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชานี้ก็จะได้จัดให้มีการปฏิบัติธรรม นะ กรรมฐาน สำหรับญาติโยมก็จะได้เข้ามา นุ่งขาวห่มขาว รับศีลแปดปฏิบัติ ธรรมกัน สองวัน แล้วในวันที่ ยี่สิบ อาคาไปวันที่สิบเอ็ดนั้นก็จะมีการทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทานแล้วก็ สวดมนต์ เล็กน้อยนะ สวดมนต์ที่นี่ไม่เหมือนบ้านเรานะที่นี่จะสวดมนต์ร่วมกัน ทั้งพระและโยม วันอาทิตย์ก็มากันมากหน่อย วันวิสาขบูชาปีนี้มันตรงกับวันอาทิตย์ ก็จะมีญาติโยมมากันมากหน่อยสวดมนต์กัน เสร็จแล้วก็ ถวายสังฆทาน ตักบาตรด้วย ตักบาตรนี่ก็เป็น ประเพณีตักบาตรแบบ เวลาพระสวดถึงบท พาหุง บทพาหุงมหาการนี่ก็ทำบุญใส่บาตรกัน เสร็จแล้วก็ ประทักษิณเวียนเทียน รอบๆ พระบรมธาตุ เนื่องในวัน วิสาขบูชา ก็ เป็น เสร็จพิธี เสร็จพิธี ตอนเย็นก็ กลับ ไป เตรียมทำงานทำการกัน ในวันต่อไป ไม่มี อะไรชดเชยเหมือนบ้านเรา บ้านเรานี่ เดี๋ยว วันวิสาขมันตรงกับวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมเป็นวันอาทิตย์ ก็ชดเชยวันจันทร์ วันจันทร์นี้หยุดชดเชยอีกวัน แต่ว่าที่นี่ไม่ไม่มี หยุดแค่วันเสาร์อาทิตย์ ตามปกติ อืมเพราะว่าทางรัฐบาลไม่ได้ถือนักษัตริย์เหมือนเรา ไม่ถือวัน สำคัญทางพระพุทธศาสนา เขาก็เป็น คริสตศาสนา รัฐบาล คนส่วนใหญ่ ก็เป็นคริสตศาสนานินิกาย อะไรที่ ของมาร์ตินลูเทอร์ โปรเตสแตนต์ โปรเตสแตนต์ ที่เกิดขึ้นที่เยอรมันนี่แหละ เจ้าของนิกาย ผู้ก่อตั้งนิกายก็คือ บาทหลวงมาร์ติน ลูเทอร์ ก็แพร่หลาย วัดโบสถ์ในเยอรมันนี่ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ จะไม่มี ไม้ กางเขน ไม่มีไม้กางเขนไม่มี รูปของพระ เยซู ถูกกางแขนอยู่บน ไม้กางแขน เหมือนเหมือนทั่วไป มีอยู่บ้าง ของ นิกาย แคทอลิก นิกายแคทอลิกนี่ก็มีอยู่บ้างแต่ว่ามีน้อยน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นโปรเตสแตนต์หมด ไปที่ไหนไหน ก็จะเห็นมันจะมีรูปไก่อยู่ตัวหนึ่งนะ สัญลักษณ์ แล้วก็ บางที่เป็นลูกโลกเป็นลูกโลก อยู่บนยอด เอาละตอนนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาสาระกันเลยนี่โอเอวิหารไลไปสิบสองนาทีนะ เออ เออ ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพที่ ที่เมืองไทยที่เชียงใหม่ก็ วันที่สี่ถึงวันที่สิบนี่มีเทศทุกวันในตอนเย็น ที่หน้าบันไดนาค ข้างล่างที่ศาลาหน้าบันไดนาค แล้ววันที่ สิบขึ้นสิบสี่ค่ำ ก็ เดินขึ้นดอยเตียวเตียวขึ้นดอย แห่ขบวนน้ำสง พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากลานครูบาเจ้าศรีวิชัยวัดศรีโสดา ขึ้นไปสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพถึงประมาณตีห้า หกโมงเช้าก็ทำบุญตักบาตร สุสงฆ์สามเณรห้าร้อยรูป ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยมทั้งหลายไปร่วมกัน ทำบุญตักบาตรให้แก่ พระภิกษุสงฆ์สามเณรเนื่องในวันวิสาขบูชา ที่ยิ่งใหญ่ ปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งห้าร้อยรูป เอาแล้วตอนบ่าย ของวันที่สิบเอ็ดก็สรงน้ำพระบรมธาตุพิธีสรงน้ำพระบรมธาตุ โดย นำส่งพระราชทาน แล้วตอนเย็นก็มีเทศน์อีกหนึ่งกัน วันที่ แรมหนึ่งค่ำไปถึงเจ็ดค่ำกับวันที่สิบสองถึงสิบแปด ก็แสดงพระธรรมเทศนาทุกวัน ทุกเย็น เย็นวันนี้ เอฟ ซี ตัวจริงรายงานเข้ามาแล้วว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราช วิสุทธิเวที รองเจ้าคณะภาคเจ็ด วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาไปเรียบร้อยแล้ว แต่วันพรุ่งนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นใคร เดี๋ยวก็ เอฟ ซี ตัวจริงจะรายงานเข้ามาเป็นระยะระยะ อ้าวมุทนามุทนา อันนี้ก็วันนี้ในหัวข้อ การประกาศ เนี่ยคำอธิษฐานก่อนก่อนประกาศบทพระปริตรวันนี้จะมีการ ในมาถึงตอนที่ประกาศ บทพระปริตรสามบทที่ได้ว่าไปแล้วเมื่อวาน คือรัตนปริตรอาตานาติยปริตรและขันธปริตร สำหรับ คำอธิษฐานก็ ดังที่ได้ปะนาธรรมาสไว้ ว่าขออำนาจ พระพุทธพระธรรมะและพระสงฆ์ จงบันดาลให้องค์พระปริตรที่จะทำการประกาศถ้อยคำมีอานุภาพป้องกัน กระแสแห่งอกุศลวิบากกลที่ทำนั้น ให้ข้าพระเจ้าพลัน ที่ได้รับความเดือดร้อนใน เวลานี้และจง เปิดทางส่งวิบากให้ นำผลมาแก้ไข ให้พ้นจากภัยทั้งปวง นี่เป็น ปะนาธรรมะใจความย่อของ ความสำคัญในหลักการปฏิบัติในวันนี้ ซึ่ง ต้องมีการ ประกาศพระปริตรสามบท สามสูตร อาตานาติยสูตรรัตนสูตร นะแล้วก็ ขันธสูตร ซึ่งสามสูตรนี้มีความสำคัญ ในการที่จะจัดโพยภัยทั้งหลาย ทั้งป้องกันและกำจัด ป้องกันไม่ให้ภัยอันตรายเกิดขึ้น แล้วก็กำจัดภัยอันตรายที่เกิดขึ้นแล้วนี่ ให้เสื่อมสลายหายไป ยกเว้นผลแห่งกรรมนะ <laughs> ยกเว้นผลแห่งกรรมที่เราว่าที่คุยไปเมื่อวาน ว่าเพราะว่าผลแห่งกรรมนี่มันมันจำเป็นต้องต้องได้รับ ไม่มียกเว้น <laughs> แม้แต่เศษแห่งกรรมเล็กๆน้อยๆก็ต้องได้รับ กรรมใครกรรมมัน เอามาดูคำอธิษฐาน ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาลให้พระปริตรที่ข้าพเจ้าจะประกาศนี้ มีอานุภาพกั้นกระแสแห่งอกุศลวิบาก ที่ทำให้ข้าพเจ้าได้รับความเดือดร้อนอยู่ในเวลานี้ และจงเปิดทางให้กุศลวิบาก คือผลแห่งกุศล กุศลกรรมเนี่ย นำผลมาแก้ไข ให้ข้าพเจ้าหลุดพ้น จากความเดือดร้อนทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด อันนี้พอได้ คือให้หลุดพ้นจากความเดือดร้อน ภัยอันตราย ซึ่ง เป็นผลข้างเคียงหรืออาจจะกล่าวว่าเป็นอานิสงส์ อานิสงส์ในทางไม่ดีนะ อานิสงส์ของ บาปกรรมเวรกรรมอะไรทั้งหลาย ที่จะส่งผลมาให้ ได้รับให้ทุกคน ได้รับ ความเดือดร้อนวุ่นวาย ก็เพียงแต่ให้เบาบางลงนะ มันเป็นเป็นเป็นอนุภาพในการที่จะให้กระแสเบาบางลง เช่นจะได้รับมากก็เป็นเบาบางลงอย่าง อย่างที่มีคำว่าอโหสิกรรม อโหสิกรรมมาได้แต่อโหสิวิบากไม่ได้ อโหสิกรรมได้แต่อโหสิวิบากไม่ได้ เพราะนั้นก็ต้องกล่าวคำอธิษฐานนี้ ก่อนที่จะ ประกาศบทพระปริตรนะ ก่อนที่จะประกาศบทพระปริตรนั่นคำอธิษฐานนี้ต้องท่อง ให้ แม่นยำมั่นคงนะ แล้วก็ กล่าวคำอธิษฐานนี้ก่อน ต่อไปจะเป็นบทนะ เริ่มเริ่มเริ่มแรกคือรัตนปริตร รัตนปริตรคำว่ารัตนะนี่ก็คือแก้ว บทสวดนะเกี่ยวกับแก้วสามดวงก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง เนี่ยในที่ตอนที่ตอนแรกมีการมีการ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ก็เพราะว่า บทรัตนสูตรเนี่ย ว่าด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นหลัก ตอนนี้อยู่ที่หน้ายี่สิบสอง หนังสือแนวทางปฏิบัติธรรม นาวาวัง ธรรมนาวาวัง ปริตที่หนึ่ง ก็คือ รัตนปริต ใจความว่าเทวดาทั้งหลาย ในแสนโกฏจักรวาลยอมรับเอา อาชญาแห่งพระปริตเพื่อกำจัดภัยสามประการ อันเกิดจากโรคภัย อมนุษย์เบียดเบียน และการดำรงชีพที่ฝืดเคือง พระปริตนั้นคือรัตนปริตนะ บทรัตนปริตก็คือ ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใดสถิตอยู่อากาศพื้นดิน หรือเหล่าใดสถิตอยู่ในอากาศ ขอขอโทษไม่ใช่อากาศเมื่อกี้นะ อันแรกนะสถิตอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดที่สถิตอยู่ในอากาศ ซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอชาวทิพย์ ทั้งหมด จงทำใจให้เบิกบาน รับฟังถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัส โดยเคารพเถิด เพราะฉะนั้น ขอชาวทิพย์ทั้งหมดจงตั้งใจฟัง จงมีเมตตา จิตในหมู่มนุษย์ มนุษย์เหล่าใดทำการอุทิศบุญให้ทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยเหตุนั้นเหล่าชาวทิพย์จงอย่าประมาท ในการช่วยเหลือรักษามนุษย์เหล่านั้น คำว่าชาวทิพย์นี่ก็คือหมู่เทวดานะ เนี่ยหมู่เทวดา เทวดานี่ก็มีหลายเทวดาภาคพื้นดิน ที่อยู่ตามต้นไม้ตามแผ่นดิน แล้วก็เทวดาที่บนอากาศ นั่นก็อยู่บนอากาศกลางหาวเลย ก็เริ่ม เริ่มการประกาศนี่ก็เริ่มตั้งแต่ชาวทิพย์ทั้งหลาย เหล่าใดสถิตอยู่ภาคพื้นดินนี้ไปจนถึง รักษามนุษย์เหล่านั้น รักษามนุษย์เหล่านั้น ท่องท่องไว้จำได้แล้วก็ไม่ต้องเอามาอ่าน อันนี้ผู้พูดยังไม่จำ ยังไม่จำ ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่น หรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะอันนั้น ที่จะเสมอด้วยพระตถาคตไม่มี คือพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องปลื้มใจ อย่างยิ่ง ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้าย จงมีแก่ข้าพเจ้า อันนี้ก็เป็น ในส่วนของพระพุทธ ในส่วนของพระธรรมก็เหมือนกัน เพราะความจะมีว่าพระสักยมุนี ผู้ มีพระทัยตั้งมั่น ทรงบรรลุธรรมใดอันสิ้นกิเลส ปราศจากราคะ เป็นอมตะธรรม ประณีตสิ่งใดๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัย จากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทรงสรรเสริญสมาธิอันใด ว่าเป็นธรรมะสะอาด ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใดว่า ให้ผลโดยลำดับ สมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัย จากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระสงฆ์ สาวกของพระสุคตเจ้า ผู้เป็นอริยบุคคลแปดจำพวกแบ่งเป็นสี่คู่ อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว ท่านเหล่านั้นเป็นผู้ควรแก่ทักขิณาทาน ทานทั้งหลายที่เขาถวายในพระอริยบุคคล เหล่านั้น ย่อมมีผล มาก ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอ ความปลอดภัย จากสิ่งชั่วร้าย จงมีแก่ข้าพเจ้า อันนี้ก็เป็นส่วนของพระสงฆ์ อันนั้นรัตนะ รัตนสูตรนี่ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ก็จะ มีอานุภาพอันเกิดจาก ส่วนต่างๆต่อไปพระอรหันต์เหล่าใดมีใจตั้งมั่นดีแล้ว ในศาสนาของพระโคดม เป็นผู้ปราศจาก ความอาลัย พระอรหันต์เหล่านั้น ถึง พระอรหันต์ที่ควรถึง ยังเข้าสู่พระนิพพาน ดับกิเลสได้แล้วเสวยผลอยู่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้าย จงมีแก่ข้าพเจ้า นี่เป็นอีกข้อหนึ่ง เอาละตอนนี้ ก็ตรงนี้ขอยุติเอาไว้ก่อนตอนนี้หมดเวลา <laughs> เออหมดเวลาต้อง เอ่อนำรายการจากไปก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเรามาต่ออีกยังไม่จบนะในในเรื่องของ เอ่อ สามสามสามสูตรหรือสามพระปริตรนี่ วันนี้ รัตนปริตรยังไม่จบมันยังมี เอ่อเพิ่มเติมอยู่อีกแล้วมาต่อในวันต่อไป ขอนำนาวาวังทองไปก่อน แล้วจะย้อนมาใหม่ในวันหน้า คือวันพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ตามตา รางเวลาที่วางอยู่ข้างใน เป็นธรรมะจากพระราชวัง เป็นนาวาโด่งดังสว่างไสว เป็นทองคำล้ำค่ากว่าสิ่งใด ชุบชีวิตจิตใจให้ใสงาม ขอเชิญท่านทั้งหลายนำไปท่อง ตามคุณของพระรัตนสาม พุทโธเมนาโถธัมโมตาม สังโฆเมนาโถยามภาวนา ว่าบ่อยๆซ้ำๆจำในจิต จนมันติดในใจไม่หายหน้า นอนนั่งยืนเดินจำทุกเวลา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาถึงหลับไป ขอทุกท่านได้พ้นจากปฏิบัติ ได้กำจัดความทุกข์พบสุขใส พลันปลอดโปร่งโล่งสบายทั้งกายใจ อยู่ที่ใดใจสงบ พบนิพพาน ขอเจริญพร